อ้าวสวัสดีสวยๆเร็ว สวัสดีสวยกันเร็ว สวัสดีสวย สวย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  สุดยอดครับผมนี่แหละครับผมถึงจะอ้วนนะครับแต่สั่งได้ดั่งใจครับผม สำหรับเต้าอ้วนสีดอคำแสน ดูขนายครับขนายครับเอาแขนนะครับ สุดยอดมากครับผม
ก่อนนอนจะได้กินทุกวันเดี๋ยวจะบ่มตัดมาบ่มไว้อีก
ตาอ้วนสีดอคำแสน เอาไม้แล้วโชว์ไม้แล้วโชว์ไม้แล้ว โชว์หน่อยโชว์หน่อย เดี๋ยวให้ได้โชว์ก่อน โอ้เคี้ยวช้าครับผมช้างมีอายุนะครับ วันนี้สวยไหมเร็ว
ทำไมลูกทำไมก่อน
วันนี้สวยก่อนเร็ว
เดี๋ยวแม่จะซื้อกล้วยให้กินแล้ว
วันนี้สวย
กินสวยๆดิ
วันนี้สวยๆก่อนเร็ว
สวยๆเลยนะสวยๆ
สวยๆเออสวยๆเออ นี่
ไม่เอา
แจบลงเลย
แจบลงเลยสวยๆ
โอ้
แจบแล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว
สวยไหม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 เออสวยไหม
แจบ
เออแจบลงแมบลงแมบลง โอ้ยแค่นี้ก็โอเคขอบคุณครับนี่ครับผม
ใจงวงเขาว่า
เออนะครับ ตาอ้วนนะครับช้างตกงานนะครับผมช้างตกงาน พ่อใหญ่สีดอคำแสน เคี้ยวช้าเนื่องจากอายุเยอะนะครับผมตามสภาพ แต่กินไม่มีเหลือครับผม ช้างบ่เหลือเสือก็บ่ยัง จัดเต็มครับผมจัดเต็ม เกือบจะ10 ปีได้แล้วครับนี่ นี่ครับผมขี้อ้อนมากครับผม ตาอ้วนนะครับ พ่อใหญ่สีดอคำแสน ช้างตกงานนะครับผม ปางไหนก็ไม่รับแล้วทุกวันนี้นะครับ ช้างเพศผู้ช้างสีดอนะครับ ลำบากนะครับตอนนี้ ก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน หลายปีเนิ่นนานผ่านไปก็ ยังอยู่ที่เดิมนะครับผม ตกงานนะครับตกงานอยู่ นิสัยดีครับผมถึงจะตกมันนะครับแต่ ควานสามารถเข้าได้ เป็นอีกหนึ่งเชือกที่นิสัยดีมากๆนะครับ สำหรับเต้าอ้วน พ่อใหญ่สีดอคำแสน หุ่นนี้ใหญ่มากๆครับผมใหญ่ขนาด ดูขนาดเท่าแขนนะครับผม อายุเยอะแล้วครับผม สำหรับเต้าอ้วน ถึงจะอ้วนแบบนี้นะครับแต่สั่งได้ดั่งใจหวัดดีสวย ได้ด้วยนะครับ